สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ มาผจญภัยในภาพนี้อีกวันหนึ่งนะคะ ในวันที่ห้า
เกิน
ในวันที่ห้า
เราจะเอาเก้าสิบวัน อันตราย
ไม่ได้มั้ง วันนี้ลงภูเขาแล้วแบบ <laughs> อีกวันสองสามวันก็น่าจะเสร็จ
ยังไม่เสร็จ
เออ
หญ้าต้นสุดท้ายยังไม่ได้ลง ก็ยังไม่เสร็จอ่า
เออ ทำไมต้องหันมาเก๊กด้วยวะ
หญ้าต้นสุดท้ายยังไม่ลงก็ถือว่ายังไม่เสร็จ ของเขานี่เป็นคนที่ เขาเรียกว่า ประสาทแข็ง
อ๋อนึกว่าประสาทไหว
หรือประประประสาท ประสาทอ่อน กินพวกนี้ ค้างเลย หมดไปแล้วเมนู เมนูเป็นเมนู นม โอวัลตินไมโลนี่โอเคนะ
ต้องจำภาพเอ้ยมันเป็นหอยทะเลได้ไหมพี่เพราะว่า
หอยเซลหอยเซล
หอยเชลล์
อ่ะเราลองหอย
อ๋อ หอยเชลล์มันจะรูปร่างเหมือนขี้นะครับ
หอยเซลผู้เชี่ยวชาญ ผู้เชี่ยวชาญหอยเซล
จะเป็นหอยได้ยังไงวะอย่างเงี้ยมันขี้ชัดๆนี่หว่า
<laughs>
หอยเจดีอะไรน้องนี่มันหอยอะไรวะคุณทำอะไรลงไปเนี่ย
น้องเนยบอกว่าหอยใจดี
หอยหลอดหอยหลอด หอยหลอด
พี่หอยหลอดมันอยู่ในดินมันมันก็มีแต่รูบุ๊บๆออกมาดิ
ให้มันโผล่มาแต่หัวไง
พี่ผมว่าเจดีไปแล้วอะตอนเนี้ย ทำไงดีวะ
ไหน
ไม่มันจะเป็นหอยไง จริงๆ
มึงว่าหอยเลย อยู่ตรงนั้น
ใช่ผมคิดถึงปูเสฉวนไงนะมันเฮ้ยมันไม่ใช่ทะเลนะเนี่ย
โอ้ย เอาแอบไว้ได้ไหม
หรือ ผม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่ว่าก้อนเล็กๆแอบไว้ตรงนี้
ผมก็มันเล็กแล้วนะเนี่ย
อะไรเนี่ยอุ้ยอันนี้มันใหญ่เกินแล้วมันก็เดี๋ยวจะมีดอกบัวตรงนั้นนะ
เนี่ย อ้าวดอกบัวพี่มันไม่ใช่ขี้พี่มันคือ
มันคือหอย
มันคือปูเสฉวน
อ่าปู
อะไรวะ
เนี่ยพี่แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีหัวปูตรงนี้
กูกูว่ากูได้ทานลงแน่
เนี่ยประมาณประมาณเนี่ยประมาณเนี่ยตัวมันใหญ่ๆหน่อยเออผมว่าเหมือนอยู่นะปูอ่ะ
เออเออ เออ
เอออันนี้ก็คือเป็นครั้งสุดท้าย